สวัสดีสมาชิกแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันในเวลาเที่ยง ยี่สิบ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง สาม ในเวลาเที่ยง ยี่สิบ เช่นกันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์เจอกันกับนนทนันท์สวังเสือต่อยกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับสำหรับคู่นี้เป็นการแข่งขันกันในมวยรอบท็อปวันครั้งที่หกนะครับชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์นะครับมวยจากพัทลุงอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยลานนาโฮมสเตย์เป็นประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับลาวงในล็อกลัดปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงครับล่าสุดชนะน็อกยกสองเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสี่กฤษมณีสวนจากคาเฟ่ที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ส่วนคู่ชกนนทนันท์สวังเสือมวยจากกำแพงเพชรอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวครับ ประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดเลยแพ้น็อกยกสองเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่ดอนเมืองครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนขวัญชัยสอสมัยที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ทัศนมุมมองผมคู่นี้ชอบไปที่นนทนันท์สวังเสือกระดูกประสบการณ์เหนือกว่านะครับรูปร่างได้ลอยได้เปรียบจะชนะ ชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์ไปได้ครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดเป็นการแข่งขันกันในมวยรอบม้าบินครั้งที่ สิบสอง พิกัดกันที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ครับฉลามทองสิงห์มาวินเจอกันกับมิสเตอร์บินสบุญมีฤทธิ์เจ้าฉลามทองมวยจากสงขลาอายุ สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสิงห์มาวินเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยไอคิวสมองมวยดีอาวุธมีทั้งวงนอกและวงในครับดักเตะดักต่อยแม่นคมวงในดักเสียบดักแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมได้ใหญ่ ล่าสุดเลยสะดุดแพ้กับเพชรเอกบิ๊กแจ๊สคนรักปทุมที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนก้านณรงค์พันธ์พินิจ ที่ดอนเมืองครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อย หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ส่วนคู่ชกครับมิสเตอร์บิน สบุญมีฤทธิ์ มวยจากสุราษฎร์ธานีอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสบุญมีฤทธิ์เป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นฟันศอกคมปลายแข็งแกร่งแข็งแรง มีหมัดมีศอกเสริมเช่นกันครับล่าสุดชนะคะแนนการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้น็อกยกสองให้กับเคนแจ็คสันมวยไทยที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อย หนึ่งร้อยหก ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับผมชอบที่ฉลามทองสิงห์มาวินได้เปรียบกระดูกประสบการณ์รูปร่างได้เปรียบหลักเหลี่ยมฝีมือความเป็นมวยดีกว่าจะชนะมิสเตอร์บินสบุญมีฤทธิ์ครับ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยระหว่างวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์เจอกันกับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์ครับวูคองวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์เจ้าของแชมป์เป็นมวยจากปทุมธานีอายุ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญวิทย์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งขวางหน้าแทงฟันศอกคมต่อยหมัดรุนแรงอาวุธหลากหลายวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดสะดุดแพ้น็อกยกสองให้กับนาวาเอกสอสมหมายเที่ยวน้อยเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ และก่อนนั้นก็ชนะคะแนนเพชรภูผาเอกปูยินเที่ยวน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ส่วนคู่ชกศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซด์มวยจากพัทลุง ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรซ้อมที่ลานาโฮมสเตย์เป็นมวย ถนัดขวานะครับประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเตะต่อยรุนแรงวงในขวางหน้าแทงยัดไส้แรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้คะแนนชลวันหยกขาวแสนชัยยิมที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์และก็เสมอกับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์คู่นี้นะครับ กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันรูปร่างคู่ขี้สูสีผมชอบที่วูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับดูว่าเร็วไวกว่าจะชนะศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซด์ครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำเออปิดท้ายกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งคู่ที่สี่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในศึกเจ้ามวยไทยเป็นคู่ที่มักจะพลิกล็อกประจำโดยเฉพาะถ้ามวยต่อแพงๆนะครับชอบพลิกแพ้ครับก่อนจะไปว่ากันนะครับฝากแฟนบอลมวยสำหรับท่านใดเป็นสายลุ้นสายเชียร์นะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเปิดให้เล่นเปิดให้ลุ้นเปิดให้เชียร์ทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาในเวทีนะครับสนใจอยากเป็นสมาชิก add ไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สมาชิกทุกท่านทุกคนทุกสิ้นเดือนครับคู่ที่สี่สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยเจอกับแสนเพชรสราชภูมิพิกัดกันร้อยหนึ่งปอนด์สมานน้อยนะครับมวยจากกระบี่สิบแปดปีร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรซ้อมที่เพชรภูมิมวยไทยเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวานำวงในขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นปลายแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้มีฮึดตลอดหมัดหนักศอกคมล่าสุดชนะคะแนนเพชรมรกตมกชสุพรรณบุรีที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยไว้ร้อยหนึ่งปอนด์และก่อนนั้นแพ้น็อกยกสามอเล็กยอดยุทธมวยไทยที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อยร้อยหนึ่งปอนด์คู่ชกครับแสนเพชรสราชภูมิมวยสุรินทร์ซ้อมที่สราชภูมิสิบหกปีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายนำวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอดล่าสุดชนะคะแนนแสนเพชรสราชภูมิที่ดอนเมืองเมื่อวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยไว้ สี่สิบสอง กิโลชนะคะแนนก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์ที่ดอนเมืองเมื่อวันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยไว้ สี่สิบเอ็ด กิโล คู่นี้ครับทัศนมุมมองผมชอบที่สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับได้เปรียบกระดูกประสบการณ์รูปร่างได้เปรียบจะชนะแสนเพชรสราชภูมิครับสองตัวนะครับสองตัวชอบมอบให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์กันให้ไปที่นนทนันท์สวังเสือนะครับตัวแรกตัวที่สองให้ที่ฉลามทองสิงห์มาวินขอบคุณแฟนมวยทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยไว้ด้วยสวัสดี